ครับผม ก็มาสั้นๆนะครับ ขอเวลาสัก1นาทีนะครับในการวิเคราะห์ทองคำเทรด gold นะครับของ Dragon Gold นะครับตอนนี้ครับ จะเห็นว่าทองคำได้ตัดลงไปแล้วนะครับสำหรับทองคำใน H1 ครับนี่ฮะเป็นการยืนยันขาลงครับที่ตัดมังกรลงไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เราเขาย่อขึ้นมาครับในตัวมังกรสีฟ้าตรงนี้นะฮะแล้วก็เส้นตรงนี้ครับอยู่ที่ระหว่าง 1945 ถึง 1950 นะครับและ stop loss ยืนเหนือ เส้น EMA 200 ตรงนี้ครับ 1956 ครับ stop loss ครับห่างกันแค่ประมาณ500 600 จุดนะครับ แล้ว TP คุณได้เท่าไหร่ครับ TP คุณได้ประมาณสัก 2,000 3,000 นะครับ1ต่อ4นะครับ1ต่อ5มีเลยนะครับ ตอนนี้ครับก็รอ sell นะครับทุกคนนะฮะ ผมมาไลฟ์สั้นๆให้ฟังครับว่าใครยังไม่มีครับติดต่อเพจโกมาได้นะครับ นี่เป็นการวิเคราะห์แบบง่ายๆนะครับตาม EMA และแนวโน้มครับเล่นแบบ follow trend นะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปต่อไปครับ ไม่มีก็ติดต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ก็แค่นี้ฮะ สวัสดีครับ